ครับมาลองคูโบต้า D722 กันโอ้โหรหัสนี้คนใช้กัน เยอะมากนะครับทางร้านเราก็จะคัดเครื่องอย่างเงี้ย ท่านลูกค้าจะได้เครื่องเกรด A ไปอย่างเงี้ยทุกตัวทุกขั้นครับเนี่ยเดิมๆไม่แกะไม่เปิดดูน็อตเนิร์ดยังไม่มีสนิมครับไดเหลืองๆ ทางร้านเราติดเครื่องก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัวนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีติดเครื่องไล่อากาศทีแรกเลยนะเนี่ยเอาน้ำมันไว้ข้างบนปล่อยไหลลงเงี้ยอ้าวเวลาสตาร์ทก็ปล่อยอากาศออกไปด้วยเลยเอ้าฟังเสียงไป มันจะได้เนี่ยอ่ะเนี่ยปล่อยอากาศ เนี่ยปล่อยอากาศออกงี้เลย โอเคเอา โอเค เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนเดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้โหน้ำมันก็ขึ้นไวครับเนี่ยดำๆเลยเนี่ยแจ๋วครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวไม่มีกระเด็นนี่ จากเครื่องติดผ่านน้ำผ่านอะไรเนี่ยสบายใจครับเร่งไปเลยเดี๋ยวให้ดูตัวต่อไป ลมดันยังไม่มีเลยถือไว้ ฟังเสียงต่อ นี่แหละครับเครื่องเกรดเอเครื่องดีต้องอย่างนี้ไป จากข้างบนเนี่ย นี่เวลาดับเครื่องมันจะเด้งดึงๆอย่างนี้ครับเครื่องดีแจ๋วครับ